มาจ้ะ มาจ้ะเธอ ในวันฝนตก มันต้องซดอีหยังฮ้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวพวงจ้า ร้อน วันนี้ไม่ต้มหม้ออเนกประสงค์นะคะ ต้มใส่กระทะ ใส่หม้อมาแล้ว ใส่เครื่องปรุงค่ะ มีพริก กระเทียมเจียว แล้วก็ถั่ว ถั่วกับกุ้ง กุ้งแห้ง ก๋วยเตี๋ยวพวงนะคะ ตอนนี้กดมาจากติ๊กต็อก มื้อนี้กินรสต้มยำ สิบอกว่าแซ่บแฮงเธอ ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้องสั่งมานะ สั่งมาติดบ้านไว้เลย หิวก็ต้มกิน มีแคบหมู กับแอม แซ่บ อร่อยมาก ตอนนี้ใส่หมูกับลูกชิ้นนะคะ มีหลายรสชาติมากนะเธอ ผู้ใดอยากกินลองไปกดเบิ่ง ไปสั่งดูในติ๊กต็อก แซ่บ ฝนตกมันต้องซดอะไรร้อนๆ มันจะมีแฮง ครั้งก่อนกินรสก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือโคตรแซ่บเลย เส้นเหนียวนุ่ม หรือใครชอบเที่ยวเดินทางต่างประเทศจังซี้แหม ซื้อติดกระเป๋าไปโลดเธอ ง่ายมาก ให้แต่มีน้ำร้อน ต้มใส่ไมโครเวฟก็ได้นะ เติมพวกลูกชิ้นลูกหยังในซูเปอร์ให้เขาเวฟให้แล้วก็มาใส่นี่แหละ ง่าย เดี๋ยววันหลัง tanny จะทำให้ดู เสียดายไม่มีพริก พริกกะปิเนาะ ได้อิ่มหนึ่งพอดีนะคะ ถ้าผู้ใดอยากอิ่มก็เติมเส้น เอ้ย เติมผัก เติมเนื้อสัตว์เยอะๆ อิ่ม ครับ ตอนนี้ก็กดสั่งมาจาก TikTok นะคะ พวงหนึ่งได้ห้าซอง ซองละ 99 98 บาท ร้อยตีเป็น 100 อะ ตกซองละ 20 บาท แคบหมูกรอบ เส้นด้วยน่ะ กินอิ่มหนึ่งแบบพอดีเป๊ะ เดี๋ยวกินครบซุรสสิมารีวิวให้ฟังว่า อันไหนอร่อยกว่ากัน ตอนนี้กินไปแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ รสก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้รสต้มยำมะนาว ต้มยำ มันมีเย็นตาโฟ มีเรือ มีน้ำตก มีต้มยำ แต่รสแรกที่กินอะคืออร่อย ถูกปากไหม บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ ขาดพริกกับกะปิ เส้นเหนียวนุ่ม เบิ่งเธอ มันก็ได้เยอะอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้ใส่ผักแบบจุกๆ ใส่เนื้อแบบ เนื้อหมูแบบจุกๆ เลย อิ่มอะ อิ่มแล้วกินบ่หมดซ้ำ คำสุดท้าย